สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub นะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายย้อนยุคชุดสามอนงค์ภาคต่อจากมณีบุษยามาอ่านให้ฟังนะคะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายชุดนี้ในรูปแบบ อีบุ๊ก สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ นิยายย้อนยุคเรื่องแพรวารำไพ บทนำ เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีจากเคยผิดหวังในความรัก ถูกประณามหยามเกียรติว่าเป็นแค่นางรำต่ำต้อย ไม่มีค่าพอที่จะยกย่องให้เป็นสะใภ้บ้านเศรษฐี แต่เมื่อเธอได้พบกับหม่อมราชวงศ์ทักษ์ดนัยบุษยาเวส ความใส่ใจ ความเห็นอกเห็นใจ คอยช่วยเหลือสารพัดในยามที่เธอทุกข์ยาก เขาทำให้เธอเกิดศรัทธาในความรักขึ้นมาใหม่ ยอมเปิดใจรับความรักแท้จากเขา ยอมที่จะไว้เนื้อเชื่อใจ และยอมมอบอนาคตที่เหลือไว้ในอุ้งมือของเขา เขาจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี อย่างที่เธอและผู้หญิงอีกหลายคนปรารถนา อยากจะได้มาเป็นคู่ครอง แพรวารำไพ ตอนที่หนึ่ง รถยนต์สีครีมคันหรูแล่นช้าๆมาตามถนน แล้วไปหยุดจอดเทียบบันไดทางขึ้นโรงละคร คนขับแต่งเครื่องแบบเรียบร้อย รีบลงจากรถเพื่อเปิดประตูด้านหลังให้บุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง บุรุษผู้นั้นแม้จะมองในระยะไกลยังดูสะดุดตา แพรวารำไพเผลอจ้องมองในอาการที่เรียกว่าตกตะลึง เพราะนอกจากเครื่องหน้าจะหล่อเหลาคมคายแล้ว ยังมีรูปร่างสูงสง่ามากกว่าบุรุษคนใดที่เธอเคยเห็น เขาเป็นชายหนุ่มที่มีท่วงท่าบุคลิกสง่างาม ผิวที่พ้นขอบเสื้อออกมานั้น บ่งบอกว่ามีผิวพรรณค่อนไปทางขาว ตัดกับความเข้มคมของเครื่องหน้า ราวกับภาพวาดจิตรกรรม คิ้วดำหนาได้รูป ริมฝีปากแดงอมชมพู อย่างคนที่มีสุขภาพดี แต่งกายด้วยชุดสากลนิยมทันสมัย รองเท้าหนังเป็นเงาวาววับ สะท้อนกับแสงไฟ ท่าทางที่ก้าวขึ้นบันไดเต็มไปด้วยความสง่างาม ใบหน้าขรึมเฉยชา ไม่บอกสถานะของอารมณ์ คงจะเป็นลูกหลานเจ้านายหรือคนใหญ่คนโต เธอเห็นเขายืนอยู่นิ่งๆ รอจนหัวหน้าของเธอเดินออกมาต้อนรับ จึงเผยอริมฝีปากยิ้มบางๆ คุณชายทักดนัย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณชายมาชมการแสดงของนักเรียนในวันนี้ เสียดายที่ท่านชายกับหม่อมไม่ได้มา อาจารย์เดือนเต็มเข้าไปพูดทักทาย ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มยินดี ท่านพ่อประชวรครับ หม่อมแม่บ่นเสียดาย แต่จะทิ้งท่านพ่อมาชมละครก็คงไม่เหมาะ เลยให้ผมมาแทน ค่ะ ดิฉันพอจะทราบเรื่องที่ท่านชายประชวรตั้งแต่วันที่ไปทูลเชิญเสด็จแล้ว แต่ถึงท่านจะเสด็จมาไม่ได้ แต่ก็ฝากกำลังใจมาให้นักเรียนค่ะ เด็กๆดีใจกันยกใหญ่ แล้วยิ่งมีคุณชายมาชมการแสดงในวันนี้ ยิ่งพากันตื่นเต้นค่ะ เคยได้ยินกันแต่ชื่อ วันนี้ได้เห็นคุณชายตัวจริง หม่อมราชวงศ์ทักดนัยไม่ตอบ ยิ้มที่มุมปาก แล้วมองแลเลยไปยังผู้ที่มารอต้อนรับ อาจารย์ช่วยบอกให้นักแสดงทุกคนทราบนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้น ขอให้แสดงให้เต็มที่ ผมจะเป็นผู้ชมที่ดี นำกลับไปเล่าให้ท่านพ่อกับหม่อมแม่ฟัง อย่างไม่ขาดตกบกพร่องสักตอน อาจารย์เดือนเต็มหัวเราะชอบใจ ก่อนหันมาทางแพรวารำไพ ซึ่งยืนอยู่เบื้องหลัง ดิฉันจะให้แพรวารำไพพาคุณชายไปนั่งชมการแสดงที่ด้านในนะคะ ดิฉันต้องอยู่รอต้อนรับผู้ใหญ่อีกหลายท่าน หม่อมราชวงศ์ทักดนัยพยักหน้ารับทราบ รอให้หญิงสาวเดินนำทางไปส่งถึงที่นั่ง โดยไม่เอ่ยปากพูดอะไรอีก ความเคร่งขรึมและเงียบเฉยของคุณชายหนุ่มทำให้แพรวารำไพไม่กล้าชวนคุย ได้แต่เดินนำเขาไปเงียบๆ ภายในใจนึกถึงกัลยาวดี เพื่อนนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน เจ้าหล่อนผู้นั้นคงจะเล่าถึงเจ้านายและวงญาติของหล่อนได้ทุกคำถามทีเดียว คุณน้าดนัยมาถึงแล้วหรือจ๊ะ เรามัวแต่ยุ่งๆกับเครื่องแต่งตัวของนักเรียน เลยไม่ทันออกไปต้อนรับ หนูนาหรือกัลยาวดี อารักษ์ภูบาล ธิดาคนเล็กของคุณหญิงมณีบุษยา กับท่านเจ้าคุณอารักษ์ภูบาล เจ้าหล่อนกำลังติดเข็มกลัดและสำรวจความเรียบร้อยให้นักแสดงรุ่นเล็กที่จะได้ขึ้นแสดงเป็นชุดแรก มาถึงได้สักครู่แล้ว ฉันถูกเกณฑ์ให้ออกไปต้อนรับแขกผู้ใหญ่ กว่าจะมากันครบก็เมื่อยเอาการ ถ้างั้นเธอนั่งพักให้หายเมื่อยก่อน ฉันจะดูแลนักแสดงชุดต่อจากบนเวทีนี้ให้เอง ขอบใจนะหนูนา แพรวารำไพกล่าวขอบคุณ แต่ยังไม่ลืมความสงสัยที่ค้างคาในใจ หนูนา ทำไมคุณชายทักดนัยยังดูหนุ่มอยู่เลย เธอเป็นน้องชายของคุณหญิงแม่ของหนูนาไม่ใช่เหรอ เป็นพี่น้องกันแท้ๆหรือเปล่าจ๊ะ กัลยาวดีหัวเราะเสียงใส รอยยิ้มบนใบหน้าทำให้ดวงหน้าหวานดูน่ามองยิ่งขึ้น เป็นพี่น้องแท้ๆ คลานตามกันออกมาเลยจ้ะ เพียงแต่ว่าคุณน้าคลานช้ามาก เกิดก่อนพี่พัชระสามปี พวกฝรั่งยังนึกว่าเราเป็นพี่น้องกัน หม่อมยายมีคุณน้าดนัยตอนอายุมากแล้ว คุณแม่เล่าว่าหม่อมยายคลอดคุณน้าหลังจากที่ท่านตากับคณะเจรจากลับจากไปทำสัญญากับฝรั่งเศสที่เมืองปารีส ท่านตารีบเดินทางทั้งขาไปและกลับ ไม่ทันได้พาคุณแม่เที่ยวเมืองยุโรป เพราะห่วงว่าจะกลับไม่ทันหม่อมยายคลอด แพรวารำไพพยักหน้าเข้าใจ หม่อมยายท่านมีลูกยาก กว่าจะมีคุณแม่ก็แต่งงานไปแล้วสองถึงสามปี พอมีคุณแม่ก็เว้นช่วงนาน ลูกสาวคนโตจะออกเรือน ถึงได้มีลูกชายให้สืบสกุลท่านตา คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นประคบประหงมหม่อมยายกันทั้งวัง ท่านตาไม่ให้ท่านหยิบจับทำอะไรเลย กลัวจะกระเทือนถึงทารกในครรภ์ เพราะในวังหลวงมีข่าวว่า สนมและคุณท้าวเจ้าจอมที่อายุรุ่นเดียวกับหม่อมยาย แท้งลูกกันหลายคน บางคนถึงกับเสียชีวิต ท่านตาถึงมีรับสั่ง ห้ามทำอะไรเด็ดขาด ยิ่งตอนที่ท่านตาเสด็จไปราชการที่ปารีส คุณแม่เล่าว่าท่านส่งโทรเลขถึงหม่อมยายอย่างไม่เสียดายสตางค์ค่าโทรเลขเลยล่ะ คุณชายเธอหน้าตาดีนะ แต่ฉันว่าเธอหน้าบึ้งไปหน่อย พูดทักทายกับอาจารย์เดือนเต็มไม่กี่คำ แล้วท่านก็ให้ฉันพาเธอไปนั่งที่เก้าอี้ เธอเดินตามมาเงียบๆ ไม่พูดอะไรสักคำ ฉันเลยเกรงไปหมด ไม่กล้าพูดหรือแนะนำอะไรเธอสักคำ กัลยาวดีนิ่ง ตั้งใจฟังที่เพื่อนครูพูด แล้วยิ้มกว้างเมื่ออีกฝ่ายพูดจบ คุณน้าค่อนข้างจะถือตัว คุณแม่บอกว่าคุณน้าถอดแบบมาจากท่านตาทุกกระเบียดนิ้ว แต่ฉันว่าคุณน้าทำท่าดุขรึมไปอย่างนั้นเอง ถ้าได้สนิทกันแล้ว คุณน้าจะคุยสนุก มีเรื่องตลกตลกมาเล่าให้ฟังเสมอ หนูนาเป็นญาติสนิท เลยไม่รู้สึกอะไรนะสิ แต่ฉันคงไม่กล้าเข้าใกล้ หรือพูดเล่นด้วยหรอก กลัวเธอจะตวาดเอา ฉันมันลูกชาวบ้านล้านตลาด ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ห้อยท้าย ให้ต้องเกรงใจ แพรวารำไพพูดยิ้มยิ้ม พูดอะไรอย่างนั้น คุณน้าไม่ใช่คนดูถูกคน ในพวกเราไม่มีใครคิดแบบนั้นสักคน คุณพ่อของฉันเป็นแค่ลูกชาวสวนธรรมดา ท่านตายังโปรดรับเป็นลูกเขย พูดเป็นเล่น ใครๆทั้งพระนคร รู้กันทั่วว่าเจ้าคุณพาทิตสมัยหนุ่มๆ ทั้งเก่งทั้งหล่อ ใครๆก็อยากได้เป็นเขย กัลยาวดีหัวเราะเสียงใส ราวกับระฆัง มือติดเข็มกลัดให้นักแสดงคนสุดท้าย ถ้าเจ้าคุณพ่อได้ยินที่เธอพูด ท่านคงหัวเราะชอบใจ ไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าเจ้าคุณพ่อจะได้เป็นเขยของท่านตา ท่านต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง บางคนคิดว่าท่านประจบเก่ง เป็นแค่ทหารมหาดเล็กของเสด็จพระองค์ชาย จู่ๆได้มาเป็นผู้ช่วยของท่านตา ไปเจรจากับฝรั่งเศส หาว่าเล่นเส้นเล่นสายไปอีก ท่านต้องทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าทำงานและเจริญในหน้าที่ด้วยความรู้และความสามารถของตัวเอง แพรวารำไพยิ้มเจื่อนเจือน ยังไงก็เถอะ ฉันเป็นคนกระโดกกระเดก พูดจาขวานผ่าซาก ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ เก็บอาการไม่ค่อยได้ แม่บ่นเสมอว่าทำตัวอย่างนี้คงไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับใช้เจ้านาย แต่วันนี้เธอก็ได้เฝ้าเจ้านายหลายองค์นะ โรงเรียนมีงานแสดงทีไร เสด็จในกรมและเชื้อพระวงศ์จะมาชมทุกครั้ง เธอคงจะได้เฝ้าถวายงานอีกหลายหนแหละ แพรวารำไพนิ่งไปกับเหตุผลที่กัลยาวดียกมาอ้าง แต่พอนึกถึงสายตาที่ตวัดมองของคุณชายทักดนัยเมื่อครู่แล้ว รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวอย่างบอกไม่ถูก แม้เพียงแค่สั้นๆแวบเดียว แต่แปลกที่ยังจำสายตาคมดุคู่นั้นได้ แววตาของเขาเหมือนมีพลังอำนาจบางอย่าง ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา แต่จะดีหรือร้าย เธอยังให้คำตอบไม่ได้ รู้เพียงว่าควรอยู่ให้ห่างบุรุษหนุ่มคนนี้จะเป็นการดีที่สุด ขณะที่แพรวารำไพคิดคำนึงอยู่ในใจ หญิงสาวผู้มีวงศาคณาญาติล้วนเป็นผู้สูงศักดิ์ มองออกไปที่หน้าประตูห้องแต่งตัวนักแสดง แล้วอุทานเมื่อเห็นอาจารย์ผู้ใหญ่ยืนกวักมือเรียก มัวแต่คุยเกือบลืมไปแล้วว่าอาจารย์ให้ฉันไปเฝ้าท่านหญิงฉัตรมงคล ท่านคงเสด็จมาถึงแล้ว ฝากเธอดูแลนักแสดงชุดนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะ ได้สิจ๊ะ เธอรีบไปเถอะ ถ้ากริ้วขึ้นมาจะพลอยโดนดุไปทั้งหมด แพรวารำไพพูดและยิ้มให้อีกฝ่าย จะรีบไปรีบกลับ ท่านคงไม่หน่วงฉันไว้นานหรอก กัลยาวดีออกปาก แล้วเดินตามอาจารย์ผู้ใหญ่ออกไป แพรวารำไพถอนหายใจ ก่อนก้าวเข้าไปดูแลนักแสดง ชวนพูดคุยและซักซ้อมท่ารำ จนลืมเรื่องที่เพิ่งพบเจอไปชั่วขณะ การแสดงชุดแรกและชุดที่สองผ่านไปตามลำดับขั้น นักแสดงทุกคนอวดท่าร้องรำกันอย่างเต็มความสามารถ ยิ่งได้เห็นสายพระเนตรและรอยแย้มสวนของเจ้านาย รวมถึงผู้ชมยิ่งมีกำลังใจแสดงกันเต็มที่ การแสดงละครวันนี้เป็นการนำบทละครพูดสลับลำ เรื่องวิวาห์พระสมุทร พระราชนิพนธ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อน ที่ได้พระราชทานแก่คณะเสือป่า กองเสนาหลวงรักษาพระองค์ เพื่อเก็บเงินบำรุงราชนาวีสมาคมมาจัดแสดง เนื้อเรื่องเป็นเรื่องของกองทัพเรืออังกฤษที่แผ่แสนยานุภาพมาถึงทวีปเอเชีย โดยมีเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวเป็นตัวชูโรง เค้าโครงเรื่องมาจากนิยายกรีกโบราณที่เชื่อกันว่าถ้านำหญิงงามถวายแก่พระสมุทรจะช่วยให้ชาวเมืองพ้นภัยจากทะเล มีบทร้องที่มีท่วงทำนองไพเราะอ่อนหวาน สลับกับขบขันล้อเลียน เสียดสี บทร้องที่เธอชอบและร้องตามบ่อยๆคือ บทที่เจ้าชายอันเดรร้องเพลงยาวเกี้ยวเจ้าหญิงอันโดรเมดาว่าที่เจ้าสาวของพระสมุทร อันโดรเมดาสุดาสวรรค์ ยิ่งกว่าชีวันเสน่หา ขอเชิญสาวสวรรค์ขวัญฟ้า เปิดวิมานมองมาให้ชื่นใจ ถึงกลางวันสุริยันแจ่มประจักษ์ ไม่เห็นหน้านงรักยิ่งมืดใหญ่ ถึงราตรีมีจันทร์อันอำไพ ไม่เห็นโฉมประโลมใจยิ่งมืดมน อ้าดวงสุรีสีของพี่เอย ขอเชิญเผยหน้าต่างนางอีกหน ขอเชิญจันทร์แจ่มกระจ่างกลางสกล เพื่อให้พี่ยนเยือกอุรา เคยคิดเล่นๆ อิจฉาเจ้าหญิงอันโดรเมดาที่มีโอกาสได้พบรักแท้ และได้คู่หมายสมน้ำสมเนื้อ หงส์ย่อมเลือกคู่เป็นหงส์จะได้เป็นวงเดียวกัน กัลยาวดีพูดว่าท่านเจ้าคุณพาดเป็นแค่ลูกชาวสวน นั่นก็ถูก แต่คนทั้งพระนครต่างรู้ว่า ลูกชาวสวนคนนี้ร่ำรวยทั้งทรัพย์สินและความรู้ เป็นนักเรียนนอก เรียนจบมาจากเยอรมัน เก่งกล้าและเฉียบคมปานนั้น พ่อตาแม่ยายบ้านไหนก็อยากได้เป็นเขย หากท่านไม่มองใครเลย นอกจากนางข้าหลวงคนงามของวังหลวง เล่าลือกันว่างานแต่งงานของทั้งคู่เป็นที่กล่าวขานทั่วทั้งพระนครในสมัยนั้น ย้อนมองตัวเองตั้งแต่เล็กจนโตถูกปลูกฝังให้เป็นกุลสตรี ต่อให้เก่งกล้าในอาชีพการงานอย่างไร ต้องเจียมตัวว่าเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง อย่าได้ทำตัวก๋ากั่น สนิทสนมกับผู้ชายจนเกินงาม ให้เว้นระยะห่าง ทำให้มีบางคนเอาไปพูดลับหลังว่าเธอหยิ่งทะนงตนว่ามีรูปเป็นทรัพย์ มองข้ามผู้ชายธรรมดาที่เข้ามาจีบ เพราะหวังสูงอยากจะเป็นชายาหม่อมเจ้าหนุ่มๆที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ บ้างก็ว่าหมายสูงอยากจะเป็นเมียเอกของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่กำลังมีอำนาจ แพรวารำไพอดจะขำความคิดของคนเหล่านั้นไม่ได้ คนเรามีปากก็สักแต่จะพูด ผู้ที่ถูกกล่าวถึงจะเสียหายอย่างไรไม่มีใครสนใจ ขอเพียงแค่ตัวเองสนุกปากเท่านั้นเป็นพอ หญิงสาวยิ้มที่มุมปาก นึกขบขันตัวเองที่อยู่ดีๆมาคิดเรื่องไร้สาระให้ปวดหัว ทั้งที่ค่ำคืนนี้ควรจะคิดถึงความสนุกสนานบันเทิงใจมากกว่า การได้เห็นการแสดงที่พร้อมเพรียง ผู้ชมมากหน้าหลายตา แต่ละคนแต่งกายด้วยอาภรณ์สวยงามนำสมัย เธอชอบมองสิ่งเหล่านี้และควรสนุกกับสิ่งเหล่านี้มากกว่ามานั่งคิดถึงคำพูดแย่ๆจากคนอื่น นักแสดงชุดต่อไปเตรียมตัวนะคะ ฉากบนเวทีกำลังจะเปลี่ยนแล้ว ทุกคนเข้าประจำที่ค่ะ เธอร้องบอกเมื่อเห็นสัญญาณจากผู้กำกับเวทีให้เตรียมฉากต่อไป ตำหนักสีขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งโดดเด่นเป็นสง่า แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายปี แต่ยังคงความงดงามและทันสมัยกว่าตำหนักและบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในละแวกคุ้งน้ำเดียวกัน ตำหนักร่มครึ้มเพราะมีต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกชิดตัวตึก แผ่กิ่งก้านรับแสงจากดวงอาทิตย์มิให้ลอดผ่านเข้ามาด้านในตำหนัก กลิ่นหอมของดอกไม้หอมกลางวันโชยมาให้สูดดมเป็นระยะ สตรีสูงวัยนั่งสนทนาเป็นวงกลมบนตั่งไม้สักทอง สลักลวดลายสวยงามที่ระเบียงหน้ามุข ในมือหยิบจับมะลิในถาดเงินตรงหน้า ขึ้นมาร้อยเรียงเป็นพวงมาลัยกรอย่างขมักเขม้น ปากก็พูดคุยกันอย่างออกรส ลูกไม่ได้มาเยี่ยมหม่อมแม่กับท่านพ่อเสียหลายวัน ท่านเจ้าคุณไม่ค่อยสบาย บ่นว่าติดมาจากคนในกระทรวง ส่วนพ่อคนแพร่เชื้อก็บอกว่าติดไข้มาจากลูกแดงที่บ้านอีกที ไข้หวัดนี่แพร่เชื้อเร็วนะ บ่าวที่บ้านก็เป็นกันหลายคน ฉันเลยต้องลงครัวเอง จะไหว้วานใครก็ไม่ได้แล้ว เจ็บป่วยกันทั้งบ้าน ดีที่มีความรู้เรื่องโอสถตำรับพระองค์หญิงติดตัวออกมาด้วย เลยได้ใช้ความรู้นี้ดูแลรักษากันไป แม่วาดหรือคุณนายงามวาดในปัจจุบันร่วมสนทนาอย่างออกรส แม่ขอบใจลูกทั้งสองที่แวะมาคุยด้วย แก่ตัวลงก็เหงานะ มีลูกสาวก็ออกเรือนไปแล้ว ส่วนพ่อลูกชายคนเล็กคร่ำเคร่งกับการงาน ไม่มาประจ๋อประแจ๋ให้แม่ได้ชื่นใจ เหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กเล็กๆ หม่อมนุ่มบ่นเชิงรำพึง คุณหญิงมณีบุษยาในวัยสี่สิบกว่าอมยิ้ม ขณะที่มือหยิบจับมะลิร้อยมาลัยด้วยความชำนาญ หม่อมแม่มีท่านพ่ออยู่เป็นเพื่อนทุกวันแล้วนะคะ ยังจะบ่นว่าเหงาอีกหรือคะ หญิงนิ่มพูดราวกับไม่รู้จักนิสัยท่านพ่อ เวลาท่านอ่านหนังสือไม่ชอบให้ใครกวน แม่โดนดุมาตั้งแต่เข้าวังใหม่ๆ จนตอนนี้ถ้าเห็นท่านเข้าไปอ่านหนังสือในห้อง จะรีบยกน้ำชาของว่างเข้าไปถวายก่อนเลย ไม่อย่างนั้นจะเป็นกังวล คอยเดินเข้าเดินออก เวียนเข้าไปถามท่าน จนท่านรำคาญ หม่อมนุ่มตอบธิดาคนโตเสียงอ่อน คุณชายดนัยถอดแบบท่านชายมาเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งเหมือน แม่วาดช่วยเสริม เพราะสนิทสนมกับคนในวังบุษยาเวสมาตั้งแต่เป็นสาวรุ่น ใช่จ้ะ คุณชายน่ะถอดท่านชายมาทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งรูปร่างหน้าตา การพูดการจา แม้แต่เรื่องอาหารการกินก็เหมือนกัน หม่อมนุ่มพูดเสริมพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่แต่คุณชายที่เหมือนท่านพ่อนะคะ พัชระก็เหมือนท่านตาเหลือเกิน ท่านเจ้าคุณเคยพูดกับหญิงว่าชายดนัยกับตาพัชระเหมือนกัน คล้ายลูกแฝด ฉันว่าไม่แปลกหรอกที่สองคนนี้จะเหมือนกัน เพราะจะว่าไปแล้วท่านเจ้าคุณของคุณนิ่มสมัยหนุ่มๆก็ละไม้ท่านชายอยู่นะ แล้วคุณนิ่มน่ะโครงหน้าถอดท่านชายออกมาเลย ไม่เหมือนกันก็แปลกแล้วค่ะ จริงอย่างที่แม่วาดพูด ป้ามีลูกสองคน ลูกก็เหมือนท่านชายทั้งสองคน ขนาดหญิงนิ่มยังละไม้ท่านชายมากกว่าแม่ แต่เสด็จเคยรับสั่งว่าคุณนิ่มเหมือนหม่อมป้านะเจ้าคะ สงสัยจะเหมือนตรงกิริยานุ่มนวลกับเก่งงานฝีมือ เพราะในรุ่นเราคุณนิ่มถือว่าเป็นศิษย์เอกของเสด็จท่าน ข้าหลวงคนไหนก็สู้ไม่ได้ ดิฉันยังคิดเลยว่าถ้าคุณนิ่มไม่ได้ออกเรือนกับท่านเจ้าคุณ ป่านนี้คงได้เป็นเจ้าจอมมีตำหนักใหญ่โต วาดพูดไม่ทันจบประโยค คุณหญิงมณีบุษยาตีแปะที่แขนคนพูดไม่แรงนัก พร้อมกับพูดเสียงขึงขัง แม่วาดจ๋า อายุก็ปูนนี้แล้ว ยังจะพูดจาเจ้ยแจ้วเป็นนกขุนทอง เธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยคิดมักใหญ่ใฝ่สูง คิดแต่เพียงจะอยู่รับใช้เสด็จท่านเท่านั้น ฉันรู้หรอกน่า แค่พูดสนุกสนุกเท่านั้นเอง คุณนายวาดหัวเราะขณะพูดกลบเกลื่อน พลอยทำให้ทุกคนในวงสนทนาหัวเราะตามไปด้วย เพราะต่างก็รู้ว่าวาดไม่ได้มีเจตนาอย่างที่พูดแต่อย่างใด แม้จะมีวัยล่วงเลยมามาก แต่เจ้าตัวยังมีจิตใจเหมือนเด็ก ชอบสนุกสนานเฮฮา เสียงรถยนต์ดังกระหึ่มแล่นมาตามถนนจากประตูหน้าวัง ทำให้เสียงหัวเราะในวงสนทนาหยุดชะงักโดยพร้อมเพรียงกัน หม่อมนุ่มผู้เป็นเจ้าของวังหันไปทางที่มาของเสียง พร้อมกับอุทานอย่างยินดี นั่นเสียงแม่มณีจันทร์ แสดงว่าคุณชายกลับมาแล้ว แต่แปลกนะ วันนี้ทำไมกลับเร็ว ดีจัง หญิงไม่ได้เจอชายดนัยตั้งนานแล้ว ต้องคอยถามจากตาพัชระ น้าหลานคู่นี้เขาสนิทกัน อยากจะรู้อะไร ต้องคอยประเหลาะถาม รายนั้นถ้าไม่ถามก็ไม่พูดเหมือนกัน วาดมองคุณหญิงมณีบุษยาตาโต พร้อมกับหัวเราะในลำคอ อะไรกันคุณนิ่ม เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนอยากรู้เหมือนฉันแล้วเหรอ ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องคนอื่น แค่อยากรู้สารทุกข์สุขดิบของพ่อน้องชายเท่านั้นจ้ะ แม่วาด ช่างว่าฉันดีนัก คุณหญิงแกล้งทำเป็นพูดน้อยใจ แต่สีหน้ายิ้ม แววตาเป็นประกาย นั่นน่ะสิ พวกผู้ชายเขาคิดว่าตัวเองจะต้องวางมาดขรึม พูดน้อยๆ บ่าวไพร่ลูกน้องจะได้ยำเกรง แล้วก็พลอยติดมาลงกับเมียกับแม่ หม่อมนุ่มร่วมเออออไปด้วย หากดวงตาเฝ้ามองบุรุษหนุ่มในชุดสากลนิยมที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ นิยายเรื่องแพรวารำไพตอนที่หนึ่งขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า หากท่านใดประสงค์จะอ่านนิยายย้อนยุคชุดสามอนงค์ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ วันนี้ต้องลาแล้ว สวัสดีค่ะ